กระเป๋า
ค่ะอ๋อกระเป๋า
ที่นำเสนอไปจีน แรงบันดาลใจจากทหารเอกของจินซีฮ่องเต้ในสุสานทหารจินซี
ใช่ค่ะ
นี่ภาพนิ่งให้ดูกันแบบนี้
นี่คือเป็นบริษัทที่ผลิตกระเป๋าเดินทางให้นักกีฬา
ก็แปลว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะมีไอเดียอะไรแล้วก็เอาไปในกีฬาโอลิมปิก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นักกีฬาจะไปจูงกระเป๋าลากกระเป๋าคนก็จะเห็น
ใช่
อย่างนั้นใช่ไหม
อย่างของแบรนด์นี้ที่ผลิตให้นักกีฬาจีนเนี่ยค่ะคุณไปเจี้ยนเฟิงซึ่งเป็นผู้จัดการเนี่ยบอกเลยค่ะว่าตอนที่ออกแบบมาคือต้องการจะใช้แรงบันดาลใจแนวคิดจากอารยธรรมอันงดงามรวมไปถึงมรดกทางวัฒนธรรมของโลกคืออยากจะได้องค์ประกอบที่นำความโชคดีคุ้มครองนักกีฬาตอนที่นักกีฬาเดินทางไปแข่งที่กรุงปารีส
มีผ้าเช็ดหน้าด้วยนะจะบอกให้
ใช่ก็เลยตัดสินใจออกแบบกระเป๋า
ผ้าใช่ไหมเขาเรียกผ้าเช็ดหน้าไหม
เหมือนกับผ้าพันคอค่ะ
เอาผ้าพันคอขออภัย
ค่ะเหมือนกับผ้าพันคอก็เลยตัดสินใจออกแบบลวดลายคุณผู้ชมจะเห็นมันเหมือนเสื้อเกราะ คือนึกถึงเสื้อเกราะก็เลยนึกถึงกองทัพนักรบดินเผาในสุสานจิ๋นซีฮ่องเต้
อ่านตรงข้างบนเห็นไหมเป็นผ้าพันคอ
ใช่ทั้งแข็งแกร่งทั้งสง่างาม นี่
นึกถึงสุสานทหารจินซีใช่ไหม
ใช่ค่ะคือลวดลายบนพื้นกระเป๋าจะเป็นลักษณะเหมือนกับลายเสื้อเกราะใช่ไหมคะส่วนข้างบนเนี่ยเป็นลายผ้าพันคอที่เราจะเห็นในรูปปั้นของนายพลนะคะอยู่บนรูปปั้นของนายพล
ล้อล่ะ
ล้อสีทองค่ะได้รับแรงบันดาลใจมาจากล้อของรถม้าที่พบในสุสาน ละเอียดไปถึงซิปเลยซิปออกแบบชวนให้นึกถึงรูปทรงโล่จีนโบราณ นี่อันนี้ล้ออันนี้ซิปเห็นไหมเหมือนโล่เลยค่ะ
นี่
แล้วแต่ละใบก็จะมีแผ่นโลหะรูปธงชาติจีนแปะอยู่ ผู้จัดการของแบรนด์นี้เขาบอกว่าเขามองว่านักกีฬาทีมชาติคือวีรบุรุษค่ะดังนั้นก็หวังว่าจะก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญและกลับมาอย่างสง่างาม
นี่ อันนี้ก็แปลว่าเขาใช้โอลิมปิก เป็นที่จะนำเสนอแนวคิดไอเดีย
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงสิ่งที่ไปแสดงออก ชุดเนี่ยของจีนเขาวิจารณ์นะ
เขาถูกวิจารณ์คนในประเทศ
เขาถูกวิจารณ์คนในประเทศเขาวิจารณ์ว่าชุดมันธรรมดาไปนะ
วิจารณ์ เหมือนพนักงานต้อนรับ
ไปคล้ายอะไร
ค่ะ
จีนหรืออะไร
จีน <laughs> จีนค่ะ จีน
จำได้ใช่ไหมในโซเชียล
จีนจีนเขาโซเชียลจีนกันเองเขาก็วิจารณ์กันเอง
ผมก็ยังแวบว่าของไทยก็มีกระเป๋ามา ทีมชาติไทยเฮ้ย บอกให้หาไว้
มีอันนี้ชุดจีนก่อนนะ
ก็ต้องเป็นสีแดงเป็นสัญลักษณ์แล้ว
ค่ะ
ข้างในสีขาวกางเกงขาว กระเป๋าได้หรือยัง ไหนบอกก็ได้แล้วนี่
นี่
นี่ ท่านผู้ชม
ของไทยก็ติดธงชาติไทยเลย
นี่ ซูมมาสักนิดสิ อันนี้นักปิงปองใช่ไหม นี่
กระเป๋ามีอีกแบบนึงด้วยแบบใบเล็ก
นี่ อ้าว
นี่ของเราก็สวยนะคะ
นี่ท่านผู้ชม แต่ดันเป็นแบรนด์จากไต้หวัน เป็นไต้หวันน้อง
อ๋อแบรนด์ Departure ค่ะซึ่งสนับสนุนคณะกรรมการโอลิมปิกไทยจะทำกระเป๋าเดินทางให้นักกีฬาไทย ตัวกระเป๋าขนาด 29 ลิตร ผลิตด้วยโพลีคาร์บอเนตบริสุทธิ์ 100% ค่ะ
แล้วยังไง
เดี๋ยวไปกำลังอ่านดูว่าตรงไหน
นี่ ตรงไหนที่สำคัญใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือเขาจะบอกถึงวัสดุมากกว่าตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะบอกถึงน้ำหนัก
ใช้วัสดุสัญชาติต่างๆเต็มไปหมดเลย
บอกถึงตัวล็อกบอกถึงยางบอกถึงซิป
อ๋อแบรนด์นี้เนี่ย Departure เขาให้การสนับสนุนนักกีฬาเจ้าหน้าที่โชว์โอลิมปิก 2024 ของไทย 100 ใบนะ เขามอบให้เอามาใช้
100 ใบ
อ้าวนี่เราก็ต้องคิดในโอกาสต่อไปใช้โอกาสนี้ โอลิมปิกครั้งหน้าหรือจะเป็นเอเชียนเกมอีก2 ปี ออกแบบกันเองบ้างสิ หรือยังไง present กันออกมา ต่อไปเนี่ยกลายเป็นว่าชุดนักกีฬาจะไปที่จับตามองทุกยุคทุกสมัยเชื่อไหม
ค่ะ
จากนี้เป็นต้นไป อ่ะ